สวัสดีนักเรียนป .ห้า โรงเรียนบ้านบ้านต้นปรงค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาบที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw เหมือนเดิมนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับหนึ่งไปแล้วนะคะ เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าเราจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไรว่าเศษส่วนตัวใดเท่ากับหนึ่งมากกว่าหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าหนึ่งค่ะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเรื่องการบวกบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ โดยสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหน้าที่ห้านะคะ โดยมีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวอย่างของวันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลลัพธ์ข้อที่หนึ่ง เขาให้หาค่าของเศษสี่ส่วนห้าบวกด้วยเศษเก้าส่วนยี่สิบค่ะ การบวกลบเศษส่วนเนี่ยเราจะนำสองตัวเนี่ยมาบวกมาลบกันเลยไม่ได้นะคะ การบวกลบเศษส่วนเนี่ยเราจะต้องทำตัวด้านล่างเนี่ยให้มันเท่ากันก่อน เราจึงจะบวกลบได้นะคะ โดยไม่มีโดยเราจะมีวิธีการทำดังนี้ค่ะ อ่ะข้อนี้เราก็ต้องทำห้ากับยี่สิบเนี่ยให้มันเท่ากันก่อน แต่เราจะทำยังไงล่ะให้มันเท่ากัน วิธีการก็คือเราก็แต่เราเนี่ยสามารถทำห้าตัวเนี่ยให้กลายเป็นยี่สิบได้ ทำยังไงคะ นั่นก็คือเราจะต้องเอาห้ามาทำอะไร คูณกับสี่นั่นเอง เพราะว่าห้าคูณกับสี่มันจะกลายเป็นยี่สิบ ดังนั้นครูจะเอาตัวนี้นะคะ คูณกับสี่เพื่อให้ตัวด้านล่างกลายเป็นยี่สิบค่ะ เศษสี่ส่วนห้า เมื่อกี้เราคิดตั้งไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะเอาห้าเนี่ยมาคูณกับสี่เพื่อเพื่อให้มันกลายเป็นยี่สิบ ในเมื่อตัวด้านล่างของเราเนี่ยคูณกับสี่ ตัวด้านบนของเราก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณกับสี่ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวถัดไปตัวด้านหลังก็คือเศษเก้าส่วนยี่สิบ เรานำเศษเก้าส่วนยี่สิบเนี่ยมาเติมด้านหลังเลยนะคะ โดยเศษเก้าส่วนยี่สิบเนี่ยเราไม่ต้องคูณกับอะไรนะคะ เพราะว่าตัวด้านล่างเนี่ยมันเป็นยี่สิบอยู่แล้ว เราก็สามารถนำมาเขียนได้เลย ต่อไปเรามาพิจารณาตัวด้านหน้าก่อนค่ะ เรามาแปลงร่างตัวด้านหน้าให้ตัวด้านล่างเนี่ยให้กลายเป็นยี่สิบก่อน เท่ากับ เราก็นำตัวบนมาคูณกับตัวบนค่ะ สี่คูณกับสี่ค่ะ จะได้เป็น สิบหก ต่อไปล่างคูณกับล่างค่ะ ห้าคูณกับสี่จะได้เป็น ยี่สิบ อ่า ตอนนี้ตัวด้านล่างของเราได้กลายเป็น ยี่สิบ เรียบร้อยแล้ว ตัวด้านหลังก็คือเศษเก้าส่วนยี่สิบเนี่ย มันก็ยังคงเดิมอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรมันนะคะ มันยังคงเดิมอยู่ เราก็สามารถ นำมาเขียนได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตัวด้านล่างเป็นยังไงกันแล้ว เท่ากันแล้วเป็น ยี่สิบ เหมือนกันแล้ว ดังนั้นเราจึงสามารถรวมร่างกันได้แล้ว วิธีการรวมเนี่ยให้เราเอาตัวด้านบนเนี่ยมาบวกกัน ส่วนตัวด้านล่างนั้นไม่ต้องบวกกันนะคะะครูเขียนไว้หน่อยเผื่อนักเรียนลืม ไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวก แต่ตัวด้านบนเนี่ยให้เอามาบวกกันนะคะ บนบวกกับบน สิบหก บวกกับ เก้า จะได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนตัวด้านล่างนั้นจะได้เป็น ยี่สิบ เหมือนเดิมค่ะ คำตอบของข้อนี้เนี่ยคือเศษ ยี่สิบ ส่วนเศษ ยี่สิบห้า ส่วน ยี่สิบ ค่ะ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะตอบ เท่านี้เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบแล้วครูให้คะแนนเนี่ยเต็มห้าเนี่ยครูก็จะหักคะแนนไป เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเศษส่วนตัวเนี้ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ดังนั้นครูก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนโดยการหาร ด้วยห้าทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ เพราะว่า ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบ เนี่ยหารห้าได้ลงตัว เราก็มาหารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำบนหารบนค่ะ ยี่สิบห้า หารด้วยห้า ก็จะได้ห้า ส่วนตัวด้านล่าง ยี่สิบ หารด้วยห้าค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ อ่ะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ก็คือเศษห้าส่วนสี่นั่นเองค่ะ นักเรียนบางคนอาจจะตอบเท่านี้ก็ได้ แต่ก็ยังโดนหักคะแนนค่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าตัวนี้นั้นเป็นเศษ เศษเกินนะคะ หลังจากนี้เราจะทำการตกลงกันว่า ถ้าเกิดว่าตัวข้อไหนคำตอบเป็นเศษเกิน เราจะต้องทำเป็นจำนวนคละด้วย ใครลืมทำเนี่ย ถามว่าได้ไหม ได้ แต่โดนหักคะแนนนะคะ อ่า เรามาทำตัวนี้ให้กลายเป็นเศษจำนวนคละนะคะ เมื่อทำเป็นจำนวนคละเนี่ย เราก็จะได้ว่ามันเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ตอบเลย หนึ่งเศษหนึ่งส่วน สี่ เสร็จเรียบร้อยข้อที่หนึ่งนะคะ ใครฟังไม่ทันกรอกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ ถัดไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนั้นเป็นการลบนะคะ โดยเขาให้หาค่าของ สี่ ลบด้วยเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด วิธีทำ เราจะนำมาลบกันเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวด้านล่างเป็นยังไงยัง ยังไม่เท่ากัน และที่สำคัญ สี่ เนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วน เราจะต้องทำสี่เนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน สี่เนี่ยเมื่อนำมาเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวด้านหลังเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อย แต่มันยังลบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวด้านล่างมันยังไม่เท่ากัน ดังนั้นครูจะทำการแปลงร่างหนึ่งเนี่ยให้กลายเป็น สิบเอ็ดนะคะ โดยการนำมาคูณกับอะไรเอ่ยหนึ่งจะแปลงร่างกลายเป็นสิบเอ็ดได้ เราก็ต้องนำหนึ่งมาคูณกับ สิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นครูจะเอาตัวด้านหน้าคูณกับสิบเอ็ด เอาครูเขียนผิดแก้นิดนึงอ่ะคูณกับสิบเอ็ด ในเมื่อตัวด้านล่างคูณกับสิบเอ็ดค่ะ เพื่อความยุติธรรมตัวด้านบนเราก็ต้องคูณกับ สิบเอ็ดด้วยนะคะ ส่วนตัวด้านหลังนั้นลบด้วย เศษเก้าส่วนสิบเอ็ดเนี่ยมันก็ยังคงเดิมอยู่เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ นักเรียนก็ยกมันมาเขียนตรงนี้ได้เลย ถัดไปเรามาพิจารณาตัวด้านหน้าค่ะ พิจารณาตัวนี้นะคะ คูณให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อ่า สี่คูณด้วยสิบเอ็ดค่ะ สี่คูณสิบเอ็ดก็ต้องได้สี่สิบสี่ ตัวด้านล่างค่ะ หนึ่งคูณสิบเอ็ดก็ต้องได้ สิบเอ็ด ตัวด้านหลังลบกับเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด ยังคงเดิมอยู่ไม่ต้องทำอะไร เพราะเราไม่ได้คูณอะไรมัน มันเป็นสิบเอ็ดอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เมื่อเราแปลงร่างตัวด้านหน้าเสร็จแล้ว มันกลายเป็นสิบเอ็ดเท่ากันแล้วค่ะ ตัวด้านล่าง ดังนั้นเราก็สามารถลบมันได้แล้ว การลบให้เรานำตัวด้านบนเนี่ยมาลบกัน ส่วนตัวด้านล่างนั้นไม่ต้องลบนะคะ อ่ะ เขียนไว้ด้วย ไม่ต้องลบ นักเรียนลืม ไม่ต้องลบ อ่ะ มาพิจารณาค่ะ นำสี่สิบสี่ลบด้วยเก้าค่ะ สี่สิบสี่ลบด้วยเก้า เราก็จะได้เป็น สามสิบห้า นั่นเอง ต่อไปตัวด้านล่างมันก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้เนี่ยครูดูแล้วมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรหารทั้ง สามสิบห้า และ สิบเอ็ด ได้ลงตัวแล้ว แต่มันเป็นเศษอะไรอยู่คะนักเรียน มันเป็นเศษ มันเป็นเศษเกินค่ะ ดังนั้นครูจะทำเป็นจำนวนคละนะคะ เมื่อทำเป็นจำนวนคละ เราก็จะได้เป็น สามเศษสองส่วนสิบเอ็ดนะคะ คำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็คือ สามเศษสองส่วนสิบเอ็ด สามเศษสองส่วนสิบเอ็ด อ่ะเสร็จเรียบร้อย นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะตอบแค่นี้ก็ได้นะคะครูบอกไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนสอบครูจะหักคะแนน อ่ะถัดไปข้อที่สองเสร็จแล้วถัดไปเป็นข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเขาให้หาค่าของเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่บวกด้วยหนึ่งเศษสามส่วนสี่นักเรียนสังเกตข้อนี้ค่ะจะตัวหนึ่งจะเป็นเศษส่วนแบบธรรมดาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจำนวนคละวิธีการทำของข้อนี้เนี่ย ให้นักเรียนเนี่ยทำตัวนี้ให้เป็นเศษส่วนแบบธรรมดาก่อนนะคะ เท่ากับตัวด้านหน้าก็จะเหมือนเดิม ตัวด้านหลัง เราก็ทำเป็นเศษเกินโดยนำสี่มาคูณกับหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่และนำสี่มาบวกกับสามนะคะสี่บวกสามจะได้เป็นเจ็ด ตัวด้านล่างจะเป็นเลขสี่เหมือนเดิม จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้เนี่ยจำนวนค่าเป็นเศษเกินเนี่ยครูสอนไปแล้วนะคะใครลืมแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ อ่าถัดไปเป็นเศษส่วนธรรมดาทั้งสองตัวแล้ว แต่เราบวกกันเลยไม่ได้เพราะว่าตัวด้านล่างนั้นมันยังไม่เท่ากันดังนั้นครูจะแปลงร่างสี่เนี่ยให้กลายเป็นยี่สิบสี่ โดยการนำสี่มาคูณ หกนั่นเองหกสี่ยี่สิบสี่นะคะดังนั้นตัวด้านหน้าของเราเนี่ยมันเป็นยี่สิบสี่อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็คงเดิมไว้เลยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ อ่าเราจะทำการแปลงร่างตัวด้านหลังนะคะเศษเจ็ดส่วนสี่ซึ่งเราพิจารณาไว้แล้วว่าเราจะคูณหก ถ้าเกิดว่าตัวด้านล่างคูณหกตัวด้านบนเราก็ต้องคูณหกด้วยนะคะ บรรทัดถัดไปตัวหน้าเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นยี่สิบสี่อยู่แล้ว ตัวด้านหลังมาพิจารณาตัวด้านหลังค่ะบนคูณบน เจ็ด หก สี่สิบสองล่างคูณล่างหก สี่ ยี่สิบสี่ แปลงร่างเสร็จแล้วตัวด้านล่างเป็นยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วนะคะเราก็นำตัวด้านบนมาบวกกันตัวด้านล่างไม่ต้องบวกกันนะคะ ตัวด้านบนบวกกันสิบเอ็ดบวกกับยี่บวกกับสี่สิบสองนะคะก็จะได้เป็น ห้า สิบสามตัวด้านล่างเป็นยี่สิบ สี่ อ่ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะแต่มันเป็นเศษเกินอยู่ดังนั้นครูก็จะทำเป็นจำนวนคละนะคะ อ่ะข้างล่างเขียนยี่สิบสี่ตั้งไว้ยี่สิบสี่คูณสองได้สี่สิบแปด ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสิบสาม เหลือเศษห้า อืม ดังนั้นเมื่อเราทำเป็นจำนวนคละแล้วก็จะได้คำตอบเป็นสองเศษห้าส่วนยี่สิบสี่นั่นเองค่ะคำตอบ เขียนตอบเลย ตอบ สองเศษห้า ส่วนยี่สิบ สี่ อ่า เสร็จไปแล้วสามตัวอย่างนะคะ อย่างรวดเร็วใครฟังไม่ทันกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ ถัดไปมาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายท้ายสุดของเราเขาให้หาค่าของ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนหกลบกับเศษสิบสามส่วนสองค่ะ วิธีการก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ โดยเราจะทำตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นเศษเกินก่อน โดยการนำหกคูณกับเจ็ดค่ะ หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกหนึ่งกลายเป็นสี่สิบสาม ด้านล่างเป็นหกเหมือนเดิม ตัวด้านหลังเป็นเศษสิบสามส่วนสองเหมือนเดิมนะคะ เพราะมันเป็นเศษส่วนธรรมดาอยู่แล้ว อ่า เมื่อเรา เมื่อมันเป็นเศษส่วนธรรมดาทั้งสองตัวแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำตัวด้านล่างให้เป็นยังไงกัน เท่ากันนั่นเอง โดยข้อนี้ครูเห็นแล้วว่าสองเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นหกได้ โดยการนำสองมาคูณกับ สามนะคะ ดังนั้นครูจะนำเศษส่วนตัวด้านหลังเนี่ยคูณสามทั้งบนแล้วก็ล่าง ตัวด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นเศษสี่สิบสามส่วนหก ตัวด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้เราพิจารณาไว้แล้วว่าเราเนี่ยจะเอามาคูณกับสามทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ บรรทัดถัดไปตัวด้านหน้าก็จะเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นหกอยู่แล้ว ตัวด้านล่างเป็นหกอยู่แล้วนะคะ ต่อไปพิจารณาตัวด้านหลังค่ะ ตัวด้านหลังเราก็ต้องนำตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างค่ะ สิบสามคูณด้วยสามนักเรียนไปคิดเองนะคะ จะได้เป็น สามสิบเก้า ถัดไปตัวด้านล่างค่ะ สองคูณสามจะได้กลายเป็นหก ตอนนี้ตัวด้านล่างเป็นยังไงกันแล้ว เท่ากันแล้วนะคะ เราก็นำมาลบกันเลย นำสี่สิบสามลบด้วยสามสิบเก้า คำตอบจะได้เป็นสี่ค่ะ ตัวด้านบนลบกันไหม นี่ตัวด้านล่างตัวทีค่ะ ตัวด้านล่างลบกันหรือเปล่า ไม่ต้องลบนะคะ ตัวด้านล่างเป็นหก คำตอบของข้อนี้คือเศษสี่ส่วนหก แต่เศษสี่ส่วนหกนั้นมันยังไม่ใช่ เศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เพราะว่าเศษสี่ส่วนหกนั้นยังหารอะไรได้อีกคะ หารด้วย เป็นเลขคู่หารด้วยอะไร หารด้วยสองได้อีก ดังนั้นครูก็จะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการหารสองทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ สี่หารด้วยสองได้สองค่ะ หกหารด้วยสองได้สาม ตอนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือข้อนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นเศษเกิน ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละ เราก็สามารถตอบได้เลย คำตอบของข้อนี้ก็คือเศษสองส่วน สามนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสี่ตัวอย่าง ใครฟังตัวอย่างข้อไหนไม่ทัน หรือว่าฟังตัวอย่างข้อไหนไม่เข้าใจนักเรียนก็กอกลับไปฟังใหม่ได้อีกรอบนะคะสำหรับเนื้อหา วิชาคณิตศาสตร์นะคะของวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนฟังตัวอย่างเสร็จแล้วนักเรียนไม่ต้องจด นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้ามีทั้งหมดสี่ข้อได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จเนี่ยนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะคะทำลวดดินสอทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูในโน้ตเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครูก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ